ทุกคนนี่คือวันแรกที่เหมียวได้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัวนี้มาค่ะ ในร้านเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกหลายรุ่นเลยแต่ละรุ่นความจุแบตเตอรี่ก็จะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นระยะเวลาการใช้งานก็จะต่างกันเหมียวเนี่ยจะสั่งเป็นรุ่น
ค่ะ แต่ เพราะ ของ
399 โวลต์บวกแบตเตอรี่ 2 ก้อนแล้วก็บวกล้อมาค่ะ และแน่นอนค่ะในชุดก็จะมีแบตเตอรี่มาให้
ค่ะ
2 ก้อนมือสำหรับช่วยจับกันชนสำหรับติดด้านหน้าป้องกันไม่ให้ใบมีดชนผนังหรือก้อนหินก้อนใหญ่ๆสำหรับชาร์จแบตชิ้นนี้เป็นแผ่นกันกระเด็นค่ะล้อ
ต้น เหล็ก ใส่ และ ชุด
1 คู่และแผ่นกันกระเด็นสำหรับประกอบกับล้อมีดแบบฟันเฟืองสำหรับตัดกิ่งไม้ขนาดประมาณ
ใบ
3-5 เซนสำหรับคนที่ต้องการใช้ตัดกิ่งไม้ด้วยเนี่ยทางร้านเขาแนะนำว่าให้ใช้เครื่องขนาด
แต่
399 โวลต์ดีที่สุดค่ะมีดพลาสติกตัดหญ้าสนามใบมีดสำหรับตัดหญ้าสูงมีใบมีดมาให้
ใบ และ ก็
3 แบบเลยค่ะอุปกรณ์ช่วยขันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตัวเครื่องค่ะรุ่นนี้เวลาใช้งานนะคะ
ค่ะ แล้ว ค่ะ
เราต้องกด 2 ปุ่มเวลาตัดนะผลก็เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย
เหตุ
เพราะความที่เป็นไฟฟ้านะคะ ถ้าเราเผลอไปโดนปุ่มเนี่ยเครื่องทำงานทันทีจึงออกแบบมาให้เราต้องกด
เขา
2 ปุ่มนะคะ เพราะว่าการเผลอไปโดนปุ่มพร้อมกันทีเดียว 2 ปุ่มเนี่ยค่อนข้างยากกว่าใครที่สนใจเนี่ยเหมียวแปะพิกัดไว้ให้ที่ไบโอหน้าช่องเรื่องการตัดหญ้าที่แบบสูงๆท่วมหัวกับกิ่งไม้เนี่ยเหมียวยังไม่ได้ลองนะคะ
ส่วน ส่วน
เดี๋ยวไปตัดแล้วจะเอาคลิปมาลงให้ดูนะชอบคลิปประมาณนี้อย่าลืมกดใจไลค์คอมเมนต์แชร์ติดตามไว้แล้วเจอกันอีกนะคะ
ถ้า กด